สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC นิลุย ชาแนล นะครับผม มื้อนี้พี่น้องมาตามสัญญานะครับเมื่อวานนี้บอกไว้ว่า จะพานิลุยหัดย่างนะครับผมหัดย่างในห้องนี่แหละ เพราะว่ามันเป็นเสาร์อาทิตย์พี่น้อง เสาร์อาทิตย์เพิ่นเพิ่นจะหยุด อยู่ที่อั่น เทิงตึกนะกายภาพบำบัดนะเพิ่นเพิ่นจะหยุดนะพี่น้องเพิ่นจะหยุดเพิ่นบ่ได้ พาไปเพิ่นบ่ได้มารับเฮาก็เลยต้องเฮ็ดเฮ็ดเองพี่น้องเฮ็ดเท่าที่เฮาที่เฮ็ดได้ออกกำลังกายซะเกินนะครับผมแล้วก็สิพาไปหัดย่างได้ ส่ำใดก็เอานะครับผมส่ำส่ำเฮาเฮ็ดได้ ตามแรงคนไข้ที่ที่ไหวบ่สิวิ่งบ่นะครับก็ขึ้นอยู่คนไข้อีกทีหนึ่งนะครับก็สิ ออกกำลังกายอย่างประมาณนี้เดี๋ยวออกกำลังกายกันเลยครับ ออกกำลังกายกันก็ได้ พี่น้องก็จะเห็นนะครับเพราะว่าอยู่บนตึกมัน เพราะว่าอยู่ข้างบนตึกมันถ่ายบ่ได้นะครับผมพี่น้องมันถ่ายบ่ได้นะครับ ถ่ายไม่ได้ ต้องออกกำลังกายก่อนนะผมออกกำลังกายก่อน อย่างนี้ครับผม นะครับเอาเอาหมอนออกเลย เออ เอาเผาไปเลยเอาน้ำมันออก นะครับประมาณยี่สิบทีนะครับผมนับเลยเนาะหนึ่ง สอง บอลเนี่ย บอล เขาก็สิวอร์มร่างกายคือกันกับปั่นออกกำลังกายนักกีฬาออกกำลังกายพี่น้องเขาก็สิ วอร์มก่อนนี่ละคางนี่ละพี่น้องมันที่มันบ่มีแห้งพี่น้องคางนี่แหละ เขาต้อง ที่จังซี่เอานะครับ เพิ่นมายี่สิบทีอันนี้ก็ประมาณสามสิบแล้วนะครับ ก็สิขึ้นนิดหน่อยเฮ็ดมีแห้งไหมได้สิดีวะเออเพิ่นว่ามันมีแห้งเฮ็ดเฮ็ดจังได
เออให้มันมีแฮง มันออกกำลังกาย
มันสิ นั่นน่ะ เฮ็ดอะไรมันกิน มันตอบสนองมันก็ยังก็ยังกระ
นะ
ดิดออกนั้นมันทึกๆอยู่
ศาสตราจารย์ต้อมกำลัง
นะครับผม จะประมาณนี้นะผมแล้วก็ กำแม่กำแม่มือทางนี้ นี่ก่อนนะครับแล้วก็สี่สี่ก็จะเอานั่งวัน เดี๋ยวลุกก่อนนะ ลุกให้ทรงตัวก่อน เอาเอาผิดทาง ให้คนไข้ให้คนไข้นั่งซะก่อนนะครับผมให้ส่งตัวซะก่อน คอยตุกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงปัจจัยก็นั่ง
เดี๋ยวมา วิ่งบ่ ได้อยู่เนาะ
นั่ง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 โชว์ท่ามัน
เดี๋ยว
นั่นวิ่ง
ให้ เพื่อนก็ให้นั่งซะเกินให้ให้คนไข้ส่งตัวเกินพี่น้องก็
เดือดเดือดมันไหลเวียนกัน
แม่นกำกำแบนมือนำกำกำแบนแบนมือ ซะเกินนะครับ เอาเอาที่จำเป็นเนาะที่จะอันนี้ก็คือมัดมัดเอวไว้ให้จับหัวสูงหัวกางเกงกับอันใส่กันพี่น้องเพื่อจะให้ จับเพื่อนนะครับจับคนไข้ คนไข้ได้ เนาะ
นั่งลงตอนเอาขึ้นดี มันถือแผล
ประมาณ ประมาณนี้เนาะ พอได้จับนะพี่น้องพอได้ประคอง อันนี้เสือกเขาจำเปลี่ยน <laughs> อันยกบนมันนี้เสือกอันนี้ยกตามนี้เขาเอา ผ่ากอดนะครับผมพอได้พอได้จับประคองสู้ซอยนะ ไม่ได้โอเควะวิ่งวะตอนนี้
บ่
ได้อยู่เนาะ
ไม่มากนะ
เดี๋ยวเอาไม้มากัน เอาซ้ำที่เอาเฮ็ดได้นะครับซ้ำคนไข้เฮ็ดได้ถ้าคนไข้เมื่อยก็ เศร้าก่อนนะครับผม ล็อกบล็อกหรือว่าบล็อกก็ได้
ยืนขึ้นได้ต้องรอ เอาหลอกตัง
เอาขาออกก่อนนะครับ นี่จับจับหัวหัวกางเกง ได้ได้ได้ ค่อยๆไป
จับแน่นๆเด้อ
จับหัว จับหัวกางเกงครับอันอันนี้ใส่กัน ครับอันผูกเมื่อกี้นี่
จับแน่นๆเด้อ
แล้วก็ เออ ค่อยๆให้กันนะครับ นี่คนไข่เอาอ่อนขึ้น
จับแอวน้องนะ
ลองมือลองมือนะครับ ของเอวดีๆอันนี้ใส่ ใส่ได้ปะตัวนี้ ไว้จมๆไงนะครับ
ลอกที่ละมัน
อ้าวมาลุ้นกันมาลุ้นกันคนถ่ายไปถ่ายใกล้ๆก็ได้ให้มันเป็นนี่เออ ประมาณนี้เอาเอาไว้นะครับ ตัวเฮ็ดเลี้ยวเฮ็ดกระซ่าก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเห็นนะจับดีๆจับดีๆ กลับ กลับยังไงอัน
ครับฮะ อืม ซ้อมเฮ็ดได้นะ โอ้ขักไม่ออกกัน อืมไม่เท่าไหร่
ดากสิรุดดากสิรุด
อย่าฝ่าว่างเด้ออย่าฝ่าว่างคนเด้
เดี๋ยวจับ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 ไปอยู่ จับไปอยู่เอา พร้อมเอาไป
เดี๋ยวดากสิรุดยังวะ
เออ จับไปอยู่
มันเตียงสูง
เออหมุนบ่หมุนเขา
เอาน่าจะไปไปขึ้นเลย
แล้วทางนั้นจะฟ้าวไป เดี๋ยวก็ อืม
วิ่งบ่ อันเท่าไปเลยนะ
แล้วก็ดู
ม้วนวิ่งกันบ่แต่เก่าเพิ่นก็เฮ็ดก็สิย่างไกลกว่านี้พี่น้องเพราะว่า มันไม่มีอันที่ที่ที่หมอกว่านี้เนาะหมอจอกว่านี้อันนี้ก็คือเฮ็ด พอประมาณให้
พี่น้องเบิ่ง
พี่น้องเบิ่งซื้อเป็นเป็นครับประมาณนี้นะพี่น้อง แต่จริงๆแล้วเพิ่นก็มันก็ที่ที่กว้างกว่านี้เนาะอันนี้มันก็บ่บ่อ่อนปานใดบ่บ่เหมาะปานใดเพราะว่ามันแคบมันมันประคองกันยากนะครับ
อืม
ก็สิโอเคอยู่นะครับ อันนี้คือคนไข้คนไข้บ่ทัน
เดี๋ยวจะเป็นเรื่อยๆกันเลย
บ่ทันได้วิ่งพี่น้องแต่ผมเอาเอาจนวิ่งเลยนะเอาเอาเอาจนคนไข้บ่ไหว เอออันนี้เพิ่นยังไหวอยู่แต่ว่าพื้นที่เฮามันมันยัง
แขนเนาะก็ไม่ยางพี่น้องเบิ่ง
มันแคบ มันประคองบ่ได้นะครับมันประคองบ่ได้ ก็ถือว่าโอเคอยู่ก็ออกกำลังกายเฮาซ้ำนี้ไปก่อน เอาซ้ำที่เฮ็ดได้นะพี่น้อง แล้วก็กำกำแบมืออิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง กำแบมือยกยกมือยก ขาเฮ็ดแบบเฮ็ดที่แรกอะนั่นแหละเพิ่นก็สอนให้เออก็ยกแขนยกขา
น้ำมาจังไง
ยกแขนยกขานะครับผม กะสีหน้าตากะสีออก เลือดลมมันแล่นนะกะสีนะกะสีจักหน่อยอืม
อืมเดี๋ยวลมมันไหลเวียน
ประมาณนี้จักหน่อย ถือว่าไหวอยู่ถือใจสู้พี่น้องใจสู้เพื่อ เพื่อจะกลับบ้านกับห้องฮัดเอา สาเหตุอันแข็งแรงเร็วเป็นเร็วกะ
เจ็บบ่
สิกลับบ้านเร็วนะครับ อันนี้มันมาวันจันทร์มาสิดิอันออกให้เนาะ วันจันทร์มันมาสิถอดออกให้ หมู่บ้านว่ามื้อนี้สิถอดว่าซั่น เพิ่นว่ามื้อเช้าว่าสิเอาว่าวันจันทร์จังสิเอาออกให้นะครับสำหรับเรื่อง โอเคอยู่เนาะโอโอเคอยู่ ถือว่าไหวอยู่พี่น้องอันนี้ถ้าพันวิ่งปานใด แต่ปกติเพิ่นสิย่างไกลกว่านี้พี่น้องไกลกว่านี้แล้วก็เพิ่นก็สิ เมื่อยก็สิวิ่งเลยก็เลยพักผ่อน อันนี้ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เอาตามสัญญาพี่น้องที่ที่ให้ไว้ว่าเมื่อวานว่าจะให้ให้เบิ่งนะครับก็เอาซ้ำนี้ ถือว่าโอเคแล้วคนไข้ตอนนี้ก็ว่าเมื่อยรู้สึกตอนนี้ปวดปวดขาอันนี้วะ ปวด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 จีเนาะ โอเคอยู่ แล้วขอขอบคุณอันนั้นด้วย เอฟ ซี นะครับผมเดี๋ยว เอฟ ซี
อย่างนอนนั่นด้วย
อันเพิ่นเพิ่นส่งมาให้นะครับผมผมมาเป็นส่งมาให้อันนี้ด้วย ของขวัญ สวยมากนะครับ สวยสวยสวย นะครับเพิ่นเพิ่นเพิ่นส่งมาให้ เป็น เพิ่นอะไรล่ะวันคล้ายวันเกิดนะผม
หมดเลยครับ
วันนี้วันนี้วันคล้ายวันเกิดแต่ว่าครบรอบวันเกิดพรุ่งนี้นะผมยี่สิบสี่มกราคือวันเกิดผมเองนะครับผมขอบคุณหลายๆขอบคุณจากใจจริงนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ เพิ่นจะ เคยมาให้ ไอ้เลือดนิลุยนะครับผมเพิ่นเป็น FC แล้วเพิ่นชีวิตเพิ่นคล้ายๆผมนะผมเพิ่นติดตามผมโดนแล้ว แม่เพิ่นก็เสียคือกันกับกับผมเลย ชีวิตเขาเหมือนเหมือนผมมากนะครับผมเพิ่นก็ฮักฮักหลายนะครับผมขอบคุณนะครับผมขอบคุณจากใจจริง หอมพี่น้องเพิ่นเฮ็ดส่งมาแบบ เสื้อไผ่เรา FC นิลุยบ่เรือจังไหนแจกได้ผมก็ เห็นร้านดอกไม้โทรมาว่าอันนี้ไม่นะครับผมก็ซื้อไปขอบคุณหลายๆครับขอบคุณจากใจจริงครับขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆสลับดอกไม้สวยมากนะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้นะผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ นิลุย ชาแนลและนิลุย ชาแนลแฟนเพจด้วยนะผมบอกว่าโอดเยา ชาแนลนะผมเป็น ผู้ไทยผู้ติด ตัดเตียตัดต่อต่อนะครับผมพี่น้องตัดต่อเบื้องหลังนะครับผมปากกะสิประมาณนี้นะพี่น้องกะสิข้างๆเป็นธรรมดานะครับ ก็เป็นอันนี้ของผมอยู่แล้วนะครับ กะสิคนไข้พักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะกะ ทีมงานเขาก็สิไปหากินข้าวนะครับผมเมื่อวานก็สายเติบแล้วนะครับผม ให้เพิ่นพักผ่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไปสำหรับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ